ครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ ตัวดูดจานไฟนะครับ ของเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับ จนถึงปีปัจจุบันนะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ ใช้ ง่ายนะครับ เนื่องจากว่ามันใช้ประแจนะครับ ในการขันดูดออกมานะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้แบบเป็นด้ามตอกเหมือนเมื่อก่อนครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเราก็ ขันเข้าไปก่อน จากนั้นเราก็ขัน ตัวนอกนะครับเข้าไป จากนั้นก็ใช้คีมล็อกนะครับในการหนีบ เอาไว้นะครับ จะใช้ประแจหนีบก็ได้นะ แต่พอดีผมไม่มีประแจเลยใช้คีมล็อกหนีบแทน หลังจากนั้นก็ใช้บล็อกลมนะครับ เบอร์สิบเจ็ดนะครับ ตัวนี้เบอร์สิบเจ็ด ขันเข้าไป มันง่ายตรงนี้นะครับ ตรงที่ว่าเราใช้บล็อกลมขันได้เลยนะครับ เราไม่ต้องตอกเหมือนแบบเป็นด้ามตอกเหมือนเมื่อก่อนนะ ตัวนี้ ยิงพืดคราวเดียวออกเลยนะครับ ใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ ตรงรูปตะกร้าสีเหลืองๆนะครับ มีเก็บปลายทางด้วย สนใจก็กดได้เลยครับผม